สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ครับ ราหูย้ายครับ จะมีอะไรที่คุณต้องรู้หรือเตรียมตัวนะครับ ในพลังงานของคุณบ้างชาวราศีกุมภ์ก็ ราหูย้ายครั้งนี้ก็อาจจะมีอิทธิพลไปประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ก็ลองมาดูกันเป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในพลังงานของตัวคุณ จะมีเหตุการณ์สถานการณ์หรือแนวพลังงานแบบไหนนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้าง ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ราหูย้ายครับ สิบเจ็ด ตุลานี้ครับ จะมีอิทธิพลอะไรนะครับ หรือสิ่งอะไรที่ ชาวราศีกุมภ์จำเป็นต้องรู้ครับ Nature ครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า ธรรมชาตินะครับ การเติบโต การเบ่งบานนะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยให้อารมณ์เหมือน การได้รับโอกาส การได้รับความยินดี การได้รับสิ่งดีๆนะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องราวของความรักครับ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการเจริญเติบโตนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ในภาพรวมชีวิตของตัวคุณก็ได้ อาจจะเป็นการเติบโตในงาน อาจจะเป็นการเติบโตในความรักในความสัมพันธ์นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการได้พบเจอกับความรักที่แท้จริงก็ได้นะครับ หรือในไพ่ใบนี้เป็นช่อดอกไม้ มันเหมือนเป็นการยินดี งานการเฉลิมฉลองต่างๆ สุขภาพร่างกายดี การดูแลสุขภาพนะครับของคุณ หรือนะครับในไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ อ่า การ take action ในสิ่งที่คุณรักนะครับ ในงานที่คุณรัก ให้ความสนใจนะครับกับสิ่งที่คุณรักนะครับ แล้วก็มี Moon ครับ perception ไพ่ใบนี้คือ intuition ครับ คือสัญชาตญาณ เหมือน third eye เหมือนพลังงานของตาที่สาม หรือ intuition ของคุณเปิดนะครับ ดังนั้นคือ perception คือการเห็นในมุมมองที่แตกต่าง การมีวิสัยทัศน์ครับ ที่กว้างมากขึ้นหรือออกจากข้อจำกัดของความเชื่อบางอย่างที่มัน มัน จำกัดคุณไว้อยู่นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ ความรู้สึกของคุณทั้งหมดเลยนะครับ อารมณ์ของคุณนั่นเอง เพราะว่าดวงจันทร์มีอิทธิพลต่ออารมณ์นะครับ อารมณ์ดี อารมณ์โกรธ เศร้า ทุกข์ต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรเตรียมเลยนะครับ ว่าราหูอาจจะกระทบคุณในเรื่องราวของอารมณ์ มันอาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจคุณนะครับ อาจจะสถานการณ์ที่ทำให้คุณทุกข์ สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธ สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พึงพอใจนะครับกับสิ่งต่างๆ ดังนั้นคุณแค่ต้องมีสตินะครับ เหนืออารมณ์ของคุณให้ได้ ชาวราศีกุมภ์ครับ แล้วก็มีวีนัสครับ Beloved เนี่ยครับ เป็นพลังงานของความรักเข้ามา รักในสิ่งที่ทำ รักในงานนะครับ เป็น energy ของคนรัก คู่รัก ความสัมพันธ์นะครับ หรือเป็นในเรื่องราวของ การดึงดูด สิ่งที่คู่ควรกับคุณเข้ามานะครับ ดังนั้นเมื่อคุณมีพลังงานของการดึงดูดเข้ามานะครับ คุณแค่ต้อง พัฒนาในเรื่องราวของ ความรัก รักในตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มของความโรแมนติกในชีวิตเข้ามา คนโสดอาจจะได้พบเจอคนที่ใช่นะครับ มีคนเข้ามาจีบคุณ หรือกับการคุณอาจจะเข้าไปจีบเขาก็ได้นะครับ มันเป็นเหมือนการเบ่งบานความโรแมนติก new love ความสัมพันธ์ที่ดูเบ่งบานมากขึ้น หรือมันอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ งานธุรกิจที่คุณทำ หรือคุณอาจจะรักชีวิตของตัวคุณมากขึ้นก็ได้ คุณ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันเบ่งบานไปตามสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรอีกบ้าง หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ครับ ราหูย้ายมีอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีกุมนะครับ หรือจะต้องเตรียมตัวอย่างไร Rejuvenating Rains ครับ Clear the past heal the present ครับ ปล่อยอดีตครับ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เคลียร์พลังงานของตัวเองนะครับ เนี่ย มันเหมือนไพ่ The Moon นะครับ คือการเคลียร์สภาวะอารมณ์ เคลียร์พลังงานลบๆในตัวคุณออกไป เคลียร์ ความทุกข์ ความโศก ความเศร้าในตัวคุณออกไป เพื่ออะไร เพื่อพร้อมรับกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา สิ่งดีๆมันอาจจะเข้ามายากนะครับ ถ้าคุณยังมีการยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะ ไม่ใช่ของคุณแล้วนะครับ ที่มันเสียไปแล้วนะครับ แล้วคุณยังเก็บมันไว้อยู่ คุณยังยึดติดมันไว้อยู่ในจิตในอารมณ์ของคุณ สิ่งดีๆมันก็เข้ามายากครับ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ว่างพอครับ ให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ดังนั้นคุณแค่ต้องทำพื้นที่ของตัวเอง ทำบ้านของตัวเอง ทำอารมณ์ของตัวเองให้พร้อมรับกับสิ่งดีๆ Joy and Delight ครับ Open your heart to joy เหมือนไพ่กำลังแนะนำคุณครับว่าหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ สนุกสนาน enjoy กับชีวิต Delight คือความสุข Delight คือความโชคดีนะครับ ความโชคดีชีวิตของคุณจะเบ่งบาน มันมาจากตัวคุณ มันมาจากหัวใจของคุณ มันมาจากความรัก ความเมตตาในตัวคุณนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับ คุณจะได้รับโอกาสหรือ God ครับ หรือ เทวดาประจำตัวนะครับ จะส่งสัญญาณบางอย่างว่านี่คือเส้นทางของความโชคดีของคุณกำลังเปิดออกแล้วนะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้ได้ด้วย intuition ครับ หรือสัญชาตญาณของตัวคุณว่า เออ สัญญาณเนี้ย หรือข้อความเนี้ย message เนี้ยนะครับ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ย มันกำลังบอกกับคุณว่ามันมีสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาหาคุณ Far away place ครับ get ready for new horizon เตรียมตัวเตรียมพร้อมครับ ถ้าคุณแบบกำลังแบบ เฮ้ย ฉันมีดวงไปต่างประเทศไหม ฉันมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวได้ไหม หรือ เอ่อ ชีวิตฉันจะดีขึ้นได้ไหมนะครับ ในไพ่ เนี่ยนะครับ Far away place เนี่ยคือการไปสู่พื้นที่ที่ดีขึ้น การไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หรือมันเป็นไพ่ของการเดินทางก็ได้นะครับว่า คุณมีเกณฑ์สำหรับบางคน มีเกณฑ์ เดินทางไกล มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ได้ ไปพบเจอคู่ ต่างประเทศก็ได้ มันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอคู่ที่ไม่ใช่คนไทยนะครับสำหรับบางคนเนาะ ลองมาดูกันต่อครับในไพ่ทาโร่ครับว่า จะมีอิทธิพลอะไรนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์บ้าง ราหูเคลื่อนย้าย ราหูโยกย้ายครับ มีอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีกุม เงินครับ เรื่องเงินครับ คุณกำลังเฝ้ารอบางอย่าง อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็น บุคคล อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นโอกาส อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับ เงินครับ <laughs> เงินเงินเงินครับ ชาวราศีกุม หนึ่งปีครึ่งจากนี้ครับ จะมีอิทธิพลอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง การไว้วางใจ การปล่อยวางผลลัพธ์นะครับ ในตัวเอง การเดินทางไปพักผ่อน ในระยะใกล้ๆนี้ครับ หนึ่งถึงสอง เดือนหรือ สาม เดือนนะครับ มันมีแนวโน้มที่คุณจะได้ลาพักร้อนไปพักผ่อน ไปฮีลลิ่งบำบัดตัวเอง ไปอยู่กับธรรมชาติ ไปคอนเนคกับธรรมชาติ ไปอยู่กับความสบายใจนะครับ มันคือการพักผ่อน ดังนั้นเนี่ย มันมีการพักผ่อนขึ้นมา นั่นแสดงว่า มันเป็นสัญญาณของการใช้ชีวิตให้สมดุลนะครับ หรือการปล่อยวางผลลัพธ์ก็ได้ ถ้าคุณอยากจะได้เงินหรือรออะไรบางอย่างอยู่แล้วคุณแบบเครียดกับมัน กดดันตัวเองว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่ชีวิตจะมีสิ่งที่ดี สำหรับผมนะ ถ้าคิดว่าเมื่อไหร่จะมีชีวิต จะมีชีวิตที่ดีอะ มันยิ่งทำให้คุณ ไม่เห็นว่าปัจจุบันน่ะชีวิตของคุณดี วิธีของผมเลยคือ หาสิ่งที่มีเนี่ย ในชีวิตเนี่ยแล้วขอบคุณ มีอะไรบ้างล่ะ คุณมีงาน คุณมีเงินใช้ โอเคเงินใช้ มันอาจจะเดือนชนเดือน แต่ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณก็ยังมีเงินใช้ คือคุณอาจจะต้องเริ่มจากการปรับภายในของตัวคุณแบบนี้ก่อนก็ได้ สำหรับผมคีย์ของความสุข หรือคีย์ที่ทำให้มีเงินเข้ามา หรือแบบความทุกข์เข้ามาแต่เราสามารถจัดการกับมันได้คือความสบายใจในเรื่องราวนั้นๆให้ได้ ผมรู้สึกว่า ผมเป็นส่วนหนึ่งกับจักรวาลอะผมเป็นส่วนหนึ่งกับ จิตวิญญาณเนาะในมิติของจิตวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอยู่แล้ว ดังนั้นจักรวาลอะ มันมีจังหวะเวลาของมัน มันมีจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับจักรวาล มันมีจังหวะของการเติบโตต้นข้าว กี่เดือนถึงเก็บได้ แม่ต้องตั้งท้องเก้าเดือนถึงจะคลอดบุตรได้ ฤดูกาลนี้นะครับ ผลไม้ชนิดนี้ ออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยว คุณเห็นไหมครับ ว่า มันมีจังหวะของการเติบโต มันมีจังหวะของการเก็บเกี่ยวอยู่ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์อะ รอตรงนั้นไม่ได้ส่วนใหญ่ยิ่งในยุคนี้เรารอเรารอไม่ได้อะเราเราเสพ สื่อ เราเห็นคนนั้นประสบความสำเร็จเราเห็นคนนี้ประสบความสำเร็จ แล้วเรารีบอยากที่จะประสบความสำเร็จแบบเขาแต่เราลืมมองว่า เราก็มีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกันกับเขาอะดังนั้นสิ่งที่ทำได้เลยคือคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์ครับถ้าคุณอยากจะได้เงินมากขึ้นคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์และคุณต้องเชื่อว่าเฮ้ยเงินมันมันจะมีมากขึ้นได้จากสิ่งที่คุณทำแหละแต่ในปัจจุบันเนี้ยคุณแค่ต้องสบายใจนะครับกับ กับเงินที่มีอยู่ตอนนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อิทธิพลอะไรนะครับที่จะส่งผลนะครับต่อคุณ ใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับความสัมพันธ์คนในครอบครัวมันถึงเวลาที่ต้องจัดการถึงเวลาที่ต้องเคลียร์กันถึงเวลาที่ต้องพูดคุยกันถึงเวลาที่ต้องเปิดอกเปิดใจกันนะครับปมต่างๆที่บ้านของคุณคุณมีปัญหากับแม่กับพ่อกับพี่หรือกับใครก็ตามถึงเวลาที่ต้องไปไปปลดล็อกอะเพื่ออะไรครับเพื่อให้ให้คุณมีอิสระมากขึ้น หรือถ้าใครรู้สึกว่าที่บ้านของคุณนะครับเป็นพลังงานที่ไม่ดีแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยน ความเชื่อของคนอื่นได้เนาะดังนั้นคุณแค่ต้องเปลี่ยนที่ตัวเองว่าคุณจะจัดการกับความรู้สึกทุกข์นะครับ ในเรื่องราวของบ้านของคุณได้อย่างไรจะจัดการกับความรู้สึกลึกๆที่คุณมีต่อต่อที่บ้านของคุณได้อย่างไรนะครับ Judgment ครับอืม Judgment คือการตื่นรู้ Judgment คือเส้นทางใหม่กำลังเปิดออกนะครับให้กับคุณคุณจะรู้เองด้วยสัญชาตญาณครับว่าคุณควรทำอะไรนะครับควรตัดสินใจในเส้นทางไหนของชีวิตของคุณ ชาวราศีกุมภ์ครับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ครับ น่าสนใจนะครับคุณต้องการเงินนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณรู้สึกขาดแคลนเงินหรือเปล่าคุณกำลังรอเงินคุณกำลังรอชีวิตรอความรักรอแบบสิ่งดีๆอ่ะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตอ่ะคุณจะไม่มีทางมีความสุขในปัจจุบันได้บางคนใช้ชีวิตอยู่ในอนาคต จริงๆ manifestation อ่ะมันคือการโฟกัสที่อนาคตใช่ไหมครับแต่บางคนอ่ะ ไม่ปล่อยวาง คุณ manifest ไปละคุณขอคู่ไปคุณขอเงินไปคุณขอชีวิตที่ดีไปคุณเห็นภาพตัวเองชัดเจนแล้วแต่คุณไม่ปล่อยวางอ่ะคุณมามามากังวลหรือมาเครียดในกระบวนการว่า มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เหมือนกันการเงิน แน่นอนว่าตอนนี้ คุณอาจจะรอเงินบางอย่างอยู่นะครับ
คนอาจจะติดหนี้คุณหรืออะไรต่างๆก็ได้ดังนั้นวิธีเลยคือสบายใจสำหรับผมนะ ทุกอย่างเลยคือความสบายใจมันมันมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือ
สิ่งที่คุณขอเข้ามาเร็วขึ้นบางอย่างสิ่งที่คุณขอไปมันอาจจะยังไม่ได้คู่ควรกับคุณก็ได้ณตอนนี้แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในมิติพลังงานอ่ะมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นหลังราหูเคลื่อนย้ายโยกย้ายเนี่ย คุณต้องดูแลอะครับภาพรวมชีวิตในทุกๆมิติของคุณให้ดีขึ้นเพราะไม่อย่างนั้น ราหูเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมนะครับมันจริงๆในโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยหรือโหราศาสตร์ตะวันปฏิวัติกรรมนะครับมันมี South Node North Node นะครับซึ่ง South Node นะครับมันคือ ราหูใต้ที่มันเป็นเหมือนกรรมในอดีตชาติหรือ รูปแบบที่เราใช้ชีวิตมาในอดีตอะแล้วมันทำให้ปัจจุบันของเราเป็นแบบนั้น แต่ North Node นะครับคือราหูเหนือมันคือ วิธีที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมหรือเปลี่ยนนิสัยบางอย่างดังนั้นราหูในโหราศาสตร์ตะวันตกกับไทยจะไม่เหมือนกัน ความเชื่อมุมมองมันจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีเงินมากขึ้นแน่นอนว่าคุณต้องเอาเงินไปลงทุนคุณต้องมีช่องทางรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้นคุณต้องบริหารจัดการการเงินที่ดีจริงๆในตำแหน่งการเงินของคุณอ่ะเป็น King of Coin นะมันจะมีกระแสการเงินมาจากการลงทุนจากการทำงานจากธุรกิจต่างๆของคุณคือมันมีเงินเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วกระแสเงินสดอะเข้ามาจากตัวคุณแน่นอนอยู่แล้ว แต่ การใช้เงินของคุณคุณอาจจะใช้เงินเกินตัวคุณอาจจะใช้ เขาเรียกว่า กู้ยืมเงินคุณอาจจะใช้บัตรเครดิตคุณอาจจะใช้ คือใช้เงินเกินรายรับที่ให้ที่ได้รับมามันก็อาจจะทำให้คุณต้องไปจ่ายหนี้ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาการเงินนะพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีแล้วก็หยุดความอยาก หยุดความอยากแต่ใช้เงินอย่างมีสติผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณไม่ใช้เงินแต่เวลาที่คุณจะซื้ออะไรบางอย่างคุณอาจจะต้องแบบเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นว่า เออคุณจะเอาไปใช้อะไรมันจำเป็นไหมจริงๆหรือ ลอง ควบคุมความอยากของตัวเองใส่ความอดทนลงไปว่าเฮ้ยถ้าฉัน รออีกสามวันเนี่ยอยากได้สิ่งเนี้ยแต่รออีกสามวันแล้วค่อยมาซื้อตอนนั้นคุณยังอยากได้มันอยู่ไหมนะครับถ้าคุณอยากได้โอเคซื้อเพราะว่าคุณเช็คกับตัวเองละนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากได้ก็ไม่ซื้อนะครับเหมือนทุกวันนี้เนี่ย เหมือนไพ่ใหม่ๆออกมาเนาะผมก็แบบอยากได้เหมือนกันแต่บางครั้งแบบเออเราก็ไม่คอนเนคกับไพ่นั้นเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยดังนั้น ผมจะแบบไม่ได้ซื้อเลยนะครับแต่ลองแบบหนึ่งวันสองวันหรือลองดูหน้าไพ่อีกทีว่าแบบเออเราเราอยากได้มันจริงจริงไหมบางบางสำรับก็คืออยากได้ก็คือซื้อเลยบางสำรับก็คือแบบเออจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรแบบนี้นะครับ อิทธิพลครับของราหูเคลื่อนย้ายยกย้ายนะครับ มีอะไรต่อตัวคุณบ้างครับ เนี่ยครับเรื่องเงินทั้งนั้นเลย อยากมีเงินนะครับ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ แต่คุณต้องบริหารจัดการการเงินที่ดี จริงๆมันมีแนวโน้มที่คุณจะมีเงินนะครับ จาก จากเงินมรดกด้วย หรือจะมีเงินจากการร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยนะครับ หรือจะมีเงินนะครับ เกี่ยวกับประกัน ต่างๆเนี่ยเข้ามา ถ้าคุณอยากจะมีเงินหรือให้ชีวิตของคุณดีขึ้นครับ ชาวราศีกุมภ์คุณต้องบริหารจัดการการเงิน หรือมีช่องทางทางการเงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง และคุณจะต้องอดทนนะครับ มากขึ้นด้วย Page of Swords ครับ มากับ Knight of Swords ครับ Two of Cups ครับ ในเรื่องของงานนะครับ แน่นอนว่าคุณมีความสุขกับงาน งานนั้นก็จะตอบ รับคุณ เป็นเงินเป็นรายได้นะครับที่เข้ามา ผมรู้สึกว่านะครับสำหรับชาวราศีกุมเนี่ย ในเรือนของงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนงาน บางคนถ้าไม่ชอบงานอยู่ บางคนถ้ามีความทุกข์ใจในเรื่องของงานอยู่นะครับ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับที่ตัวเอง บางครั้งมันอาจจะ อย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปหรือทุกๆการอ่านไพ่ว่า บางครั้งเราไม่สามารถ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นได้ดั่งใจเรา บางครั้งเราไม่สามารถให้เพื่อนร่วมงานเป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นได้ บางครั้งเราไม่สามารถให้ให้หัวหน้าเป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นได้ จริงๆแล้วคุณลองย้อนดูตัวเองว่าเออบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นในแบบที่คนอื่นอยากจะให้เราเป็นได้ เพราะว่าเราเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแหละครับ คือเรา ต้องคิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมบางอย่างได้ มันจะทำให้คุณแบบ มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอ่ะ อืม หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนมี พลังงานนะครับ หนึ่งปีครึ่งจากนี้เนี่ย เปลี่ยนงานใหม่แน่นอนนะครับ คุณจะได้ได้พบเจองานที่รัก งานที่ชอบ งานที่ใช่ และตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองแน่นอนนะครับ ถามว่าคุณมีโชคมีลาภไหมนะครับ คุณมีโชคมีลาภนะครับ ในเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือในเกณฑ์ของการเงินนะครับ ที่จะเข้ามาแน่นอนนะครับ คุณแค่ต้องเชื่อครับ แล้วก็คุณแค่ต้องปล่อยวางผลลัพธ์ แล้วก็มาทำในพลังงานของตัวคุณให้เป็น positive energy มากขึ้น เพราะว่าความโชคดีมันจะเป็นพลังงานของการดึงดูดจากตัวคุณนะครับ แล้วก็ High Priestess ครับ คือ Intuition คือสัญชาตญาณ คือการใช้ชีวิตตามเสียงหัวใจของตัวเองนะครับ แล้วก็ Bottom of the deck คือ The Emperor ครับ พลังงานของการรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานงานราชการต่างๆ ก็อาจจะมีแนวโน้มเข้ามาหาคุณ ต้องบอกว่าในพลังงานของชาวราศีกุมภ์ครับ มันโดดเด่นในเรื่องของเงินจริงๆด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีเงินเข้ามา มันมีเงินใช้ มันมีเงินออกไป มันมีเงินใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นไม่อยากให้คุณกังวลว่าพอมีรายจ่ายแล้วคุณเครียด แต่คุณลองคิดในมุมมองอื่นดูก็ได้ครับว่าเออ อย่างน้อยคุณก็มี เงินให้จ่ายรายจ่ายต่างๆของคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นครับ หรืออิทธิพลอะไรจากราหูนี้เนี่ย ส่งถึงคุณอีกบ้างครับ ชาวราศีกุมภ์ ตัดสินใจนะครับ decide นะครับ การตัดสินใจเหมือน Eight of Swords นะครับ ก็คือการตัดสินใจว่า คือคุณเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของคุณอ่ะ คุณแค่ต้องตัดสินใจอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่า คุณจะทำหรือไม่ทำ คือมันไม่ได้มีอะไรอ่ะในการใช้ชีวิตหรือ สิ่งที่มันจะเข้ามาคือคุณแค่ตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าทางออกก็ได้นะครับ ทางออกของปัญหา คุณแค่ต้องตัดสินใจ คุณแค่ต้องลงมือทำนะครับ อืม เนี่ยครับ อนาคตครับ future มั่งคั่งร่ำรวยวิวัฒนาการ การลงทุนนะครับ ในไพ่ใบนี้มันเป็นได้ทั้งการวิวัฒนาการก็ได้ เป็นได้ทั้งการปรับเปลี่ยนมุมมอง การปรับเปลี่ยนวิธีคิดก็ได้ หรือการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานนะครับ หรือการตลาดของธุรกิจนะครับของคุณก็ได้นะครับ หรือ เพิ่มช่องทางรายได้มากขึ้นก็ได้ หรือพัฒนาทักษะ skill ของตัวเองให้ ให้มันมีแบบทักษะใหม่ๆก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่แค่ทักษะเดียวนะครับ ในการหาเงิน แล้วก็นี่เลยการรอคอยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ คุณกำลังรอคอยบางอย่างแน่ๆ รอคอยโอกาสแน่ๆ รอคอยเงินแน่ๆ แต่การรอคอยตรงนี้คือ ความอดทนให้ได้ และมีความเชื่อให้ได้ว่าเออคุณจะได้สิ่งนั้นมา แต่ถ้าคุณรอแล้ว แล้วคุณมีความเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมา แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่า คุณไม่สำเร็จ แต่สิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่สำหรับคุณ แค่นั้นเองครับ แต่มันจะมีสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ดังนั้นไม่อยากให้คุณแบบ บางคนไปสมัครงานหลายที่ทำไมไม่เรียก สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าที่นั้นอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราก็ได้ ผมคิดแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เออเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตไปต่อได้โดยที่แบบ ไม่ทุกข์กับชีวิตมากนักนะครับ อิทธิพลอะไรนะครับจะเข้ามา สนุกสนานครับ enjoy กับชีวิตครับใช้ชีวิตครับแค่นั้นเลยไม่ต้องไปเครียดกับมันมากครับหรือกดดันตัวเองมาก ใช้ชีวิตให้มันสนุกครับเพราะว่าชีวิตมันสั้น เช้าวันใหม่ครับ New Morning เหมือนกันครับเหมือนโอกาสทิศทางใหม่ๆ ขอบคุณร่างกายขอบคุณชีวิตนะครับขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วขอบคุณในทุกๆวันที่คุณได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตและพบเจอกับสิ่งดีๆผมจะบอกตัวเองทุกเช้าแบบนี้แล้วก็วงล้อแห่งโชคชะตาครับ The Wheel of Fortune แน่นอนว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแน่ๆนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแค่โชคชะตาแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างเอาชนะตัวเองในนิสัยที่ไม่ดีในด้านที่ไม่ดีของตัวเองบางอย่างนะครับแล้วก็ สิ่งเนี้ยสำหรับผมนะผมถึงผมเป็นนักอ่านไพ่หรืออ่านไพ่ทาโร่หรือดูดวงเนี่ยผมรู้สึกว่า ทุกอย่างอ่ะ มันเปลี่ยนจากตัวเราจริงๆผมลองดูละนะครับ ลองมูหรือลองอะไรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเออมันเปลี่ยนจากตัวเราจริงๆอ่ะ เปลี่ยนจากอารมณ์ของเราจริงๆพอตัวเราเปลี่ยนพอโลกภายในของเราเปลี่ยนโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอน มอบความสุขครับถ้าคุณอยากจะได้อะไรจงมอบความสุขสิ่งนั้นออกไปแล้วก็จบปัญหานะครับสถานการณ์แย่ๆในชีวิตของคุณจะจบลงครับผมเชื่อแบบนั้นคุณจะพาตัวเองออกจากการหลุดพ้น จากความทุกข์ได้แน่นอนและคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับชาวราศีกุม อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการ support นะครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ